สวัสดีครับคุณผู้ชม ครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องป้อนสุขนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาเดินเที่ยวกันนะครับ ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็เป็น อ่าเจดีย์นะครับที่ อ่าสวยงามนะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับเป็นอันดับต้นๆนะครับของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูนะครับ บริเวณ อ่าด้านบนนะครับ แล้วก็เดินวนหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะดูว่าอ่าที่บริเวณขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ มีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างครับ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ผมมาที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะบ่อย นะครับ ก็หลายครั้งมากแล้วล่ะครับ เวลามานะครับ ปกติเวลามาก็จะมากับ ลูกสาวนะครับ ก็จะมาเดินขึ้นบันไดนะครับ โดยฝึกให้น้องลูกตาลเดินขึ้นบันไดนะครับ ก็เดินได้บ้าง ขึ้นได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เพราะว่า บางทีนะครับ น้องลูกตาลก็จะให้อุ้มขึ้นมานะครับ เพราะว่าเมื่อยนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เด็กๆนะครับ ก็สามารถที่จะ เดินขึ้นมาด้านบนได้นะครับ คนอ่าที่มีอายุอ่าผู้สูงอายุก็เดินขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ระหว่างทางที่เราขึ้นไปนะครับ เราก็จะมีอ่าซุ้ม นะครับสองซุ้มอยู่ด้านข้างนะครับ เราก็จะสามารถที่จะอ่าเข้าไปกราบพระบูชาพระนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ซึ่งซุ้มทุกซุ้มนะครับขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็จะมีพระที่ สำหรับผมนะครับก็จะสวยงามนะครับ แล้วก็เข้ามากราบ เป็นประจำนะครับ ก็ ครบบ้าง ไม่ครบบ้างนะครับ บริเวณซุ้มแต่ละซุ้มนะครับ แต่ตั้งแต่ไปนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็หลายครั้งก็น่าจะ เกือบๆจะครบแล้วล่ะครับ ครับก็เมื่อเราขึ้นมาถึงบริเวณด้านบนนะครับของทางองค์พระปฐมเจดีย์นะครับอ่าด้านหน้าเลยนะครับ เราก็จะพบกับ อ่าพระที่สวยงามนะครับ เป็นสีเหลืองทองเลยทีเดียวนะครับ ก็พระที่อยู่ด้านหน้านะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็จะเรียกกันว่าพระร่วงนะครับ หรือว่าพระร่วง อ่าโรจนฤทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชานะครับอ่าสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนในพื้นที่นะครับ ซึ่งเห็นคนเยอะๆแบบนี้นะครับ จริงๆไม่ใช่เยอะเฉพาะวันเทศกาลนะครับ ก็จะเยอะแบบนี้อ่าทุกๆวันนะครับ ผมมาทีไรก็เจอแบบนี้ครับ คนก็จะเยอะมากๆเลยล่ะครับ สำหรับตรงบริเวณอ่าหน้า ประตูบานแรกครับ ที่มีพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับอ่าประทับอยู่นะครับ สำหรับในบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมี อ่าหลายอย่างครับ มีทั้งอ่าพวก อ่าของวัตถุมงคลนะครับ มากมายเลยครับ รวมไปถึงอ่าธูปเทียนดอกไม้นะครับ ที่เอาไว้บูชาองค์พระร่วงนะครับ แล้วก็มีที่ให้เราได้ทำบุญครับ มีอย่างตรงนี้ก็มีที่สำหรับไว้ลอยกระทงเทียนนะครับ ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ อ่า มีคนมาทำตรงนี้เป็นประจำนะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะมีพวกต้นไม้นะครับ ก็ตรงนี้มีสองต้นนะครับ ที่ต้นไม้ของ อ่า เรียกว่า พระมหากษัตริย์ได้ไหมครับ พระมหากษัตริย์นะครับ มาปลูกไว้นะครับ ที่ผมพูดว่าได้ไหมนะครับ ก็เป็นเพราะว่า อ่า มีทั้ง ก่อนที่จะเป็น รอสิบในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีทั้ง อ่า ลูกยาเธอครับ ของรอสิบด้วยนะครับ ที่มาปลูก อ่า ต้นไม้เอาไว้นะครับ ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ อ่า เดินถัดมาเรื่อยๆนะครับ โดยซุ้มโดยรอบนะครับ ก็จะมีซุ้มระฆังนะครับ ก็จะเห็นวางเรียงรายกันเยอะเลยนะครับ สำหรับซุ้มระฆังนะครับ เวลามากับลูกสาวนะครับ ลูกสาวก็จะเดินเคาะนะครับ ขึ้นไปเคาะทีละซุ้ม ทีละซุ้มนะครับ เป็นประจำนะครับ แล้วก็จะมีพระด้วยนะครับ เนี่ยครับ อย่างต้นนี้นะครับ อย่างต้นเมื่อกี้เป็นของ อ่า องค์สม อ่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็เป็น อ่า ต้นของ อ่า องค์ทีปังกรนะครับ ที่มาปลูกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในมุมกว้างอีกทีนะครับ ถึง อ่า ตั้งแต่พื้นนะครับ จนถึงยอดขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ วันนี้นะครับ ฟ้าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ นี่ครับ เป็นสีครามเลยนะครับ ตัด กับสีเหลืองทองของ อ่า องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ สวยงามมากๆนะครับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ วันนี้ผมมาในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นช่วงประมาณ สัก เจ็ดโมงครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ใกล้ๆจะแปดโมง ก็คงจะ กลับนะครับ เนี่ยครับ มาถึงก็จะมานั่งบริเวณใต้ต้นไม้นะครับ เอ่อ บริเวณใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับ ผมจะมานั่งเล่นเป็นประจำเลยนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่เย็นสบาย แล้วมุมก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มาทีไรก็ถ่ายรูปนะครับ บริเวณนี้แหละครับ ก็สวยดีครับผม ครับ ก็ ดูวิวเพลินๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปกันต่อนะครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ มีเจดีย์เล็กเจดีย์น้อยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้แล้วอากาศก็เย็นสบายด้วยล่ะครับ ไปครับ ไป ดูด้านหน้ากันต่อนะครับ สำหรับ อ่า องค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ ก็ มีประวัติคร่าวๆด้วยนะครับ ก็คือองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์เนี่ยนะครับ อ่า สมเด็จพระมงกุฎเกล้านะครับ ท่านได้ เสด็จนะครับ ประพาสนะครับ ที่ไปทางภาคเหนือนะครับ ก็ไปเจอ อ่า พระพุทธรูปนะครับ ที่มีความงดงามนะครับ แต่ว่า อ่า ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีที่สมบูรณ์ก็จะเป็นแค่พระพักตร์นะครับ นะครับ แล้วก็พระหัตถ์นะครับ แล้วก็ อ่า บางส่วนนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ บางส่วนก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ท่านก็นำกลับมานะครับ เพื่อที่จะมา อ่ บูรณะนะครับ ให้สวยสมบูรณ์นะครับ ก็นำไปบูรณะนะครับที่ อ่า วัดพระเชตุพนนะครับ ก่อนที่จะนำมาประดิษฐานนะครับ เอาไว้ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ให้ผู้คนได้กราบไหว้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นคล้ายๆศิลปะทางภาคเหนือนะครับ ค่อนข้างอ่อนช้อยนะครับ สำหรับองค์ อ่า พระพุทธรูปนะครับ พระร่วงนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างนะครับ เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไปเจอซุ้มนะครับ มากมายเลยนะครับ สำหรับซุ้มทุกซุ้มนะครับ ขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็จะมี อ่า สิ่งกราบไหว้บูชานะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ มี อ่า เนี่ยครับ อย่างตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ให้เราได้กราบไหว้นะครับ ทำบุญนะครับ อยู่โดยรอบนะครับ ก็จะมีที่จำหน่าย อ่า ทั้งดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตลอดนะครับ เนี่ยครับ อย่างด้านข้างเนี้ยครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีพระพุทธรูปนะครับ อยู่วางอยู่โดยรอบเลยนะครับ แล้วก็มี รอบนอกจะมีซุ้มระฆังนะครับ โห อากาศเย็นสบายจริงๆครับ วันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงเช้าด้วยหรือเปล่า บวกทั้งการเริ่มที่จะเริ่มเข้าหน้าหนาวด้วยหรือเปล่านะครับ ท้องฟ้าก็สดใสมากๆเลยนะครับ สำหรับ อ่า ประวัติขององค์พระปฐมเจดีย์ นะครับ ก็ ผมก็พอจะทราบอยู่นิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับ ก็เท่าที่ทราบนะครับ ก็สูงประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็สร้างขึ้น อ่า ในสมัยพระจอมเกล้า นะครับ ก็ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ศิลาขาว นะครับ ก็ น่าจะสร้างขึ้นในสมัยธาราวดีนะครับ ซึ่ง องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็จะ สร้างนะครับ แล้วก็ครอบเจดีย์องค์เดิมไว้นะครับ ซึ่งเจดีย์เดิมเนี่ย ถูกสร้างขึ้นในสมัยของ อ่า พระเจ้าอโศกนะครับ แล้วก็น่าจะมีการมาบูรณะภายหลังนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะสร้างเจดีย์ในปัจจุบันครอบเอาไว้ นะครับ ก็ มีการ อ่า บูรณะบริเวณยอดนะครับ ให้เป็นแบบพระปรางครับ ซึ่งไม่ได้เป็นแบบ อ่า ในสมัยโบราณเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ดูท้องฟ้าครับคุณผู้ชม วันนี้ท้องฟ้าสวยจริงๆครับ เหมาะแก่การ อ่า ถ่ายรูปมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม สวยมากครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบริเวณ ด้านบนนะครับของ อ่า องค์พระนะครับ ก็จะมี มีชั้นสองนะครับ ทางองค์พระมีชั้นสองให้เราขึ้นไปนะครับ ด้านบนนะครับ ลมก็ ต้องบอกเลยว่ายิ่งเย็นสบายกว่าด้านล่างครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะมีพวกต้นไม้นะครับ มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ บังลมเอาไว้นะครับ แต่พอเราขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็จะ ไม่มี สิ่งปลูกสร้าง นะครับ มาบอกมาคอยบังลมนั่นเองนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมเย็นสบายมาก แล้วก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มองวิวมองสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มีความสวยงาม นะครับ ผมก็มาเดินเงี้ยครับ เวลามาผมก็มาเดินเงี้ยทุกครั้งครับ ไม่เคยเบื่อเลยนะครับ ก็แถมยังชอบอีกด้วยนะครับ มาทีไรก็เดินขึ้นมาด้านบน เดินวนด้านล่างครับ บางทีก็มานั่งเล่นนะครับ บริเวณ อ่า องค์พระอยู่เป็นประจำเลยล่ะครับ ครับก็สำหรับเสียงรบกวนนะครับ เสียงรบกวนต่างๆนะครับ ที่คุณผู้ชมได้ยินนะครับ ก็จะเป็นเสียงประกาศบ้าง เสียงเพลงบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับก็ใกล้จะถึงช่วงงาน อ่า เทศกาลนะครับ ของทางองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ งานองค์พระนะครับ ก็จะมี ทั้งหมด เก้า วันนะครับ เก้า วัน เก้า คืนนะครับ ก็ ให้นักเที่ยวนะครับ เที่ยวกันได้อย่างจุใจนะครับ สำหรับงานนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ มีของกิน ของใช้ของสวยงามเสื้อผ้านะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแม้ว่างานเนี่ยจะเริ่มประมาณวันที่ห้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ของต่างๆครับ ก็เต็มทั่วบริเวณไปหมดแล้วนะครับ เตรียมมาตั้งขายกันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่างานขององค์พระนะครับ จะมีแค่ เก้า วัน เก้า คืนครับ แต่ว่าซุ้มขายของเนี่ยนะครับ ก็จะมีตั้งกัน นานเป็นเดือนเลยนะครับ นาน นานมากๆเลย ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งกันมีจำกัดเวลากันที่เท่าไหร่นะครับ แต่คนที่มาขายเนี่ยก็จะขายกันทั้งเดือนเลยแหละครับคุณผู้ชม มีของให้เลือกกันมากมายครับ ใครที่ ยังไม่มีโอกาสได้มานะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ลองมานะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้พบกับงานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็มีของให้เลือกอย่างถูกใจอย่างแน่นอนครับผม แต่ว่าไม่ว่างานนะครับจะสนุกแค่ไหนคุณผู้ชมก็ต้องเผื่อเวลาเวลามาเที่ยวด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ อ่า หาที่จอดรถได้ยากมากๆนะครับ แล้วก็รถค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ติดด้วยนะครับ
พระร่วงโรจนฤทธิ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครปฐม ขอพรหลวงพ่อพระศิลาขาว
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เอ่อ บริเวณ ด้านบนนะครับของทางองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ นะครับ ก็จะมี อ่า มุมที่มองขึ้นไป นะครับ ได้ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ มีวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ วันนี้ก็จะมี มีงานด้วยนะครับ ซุ้มขายของก็จะเริ่มเข้ามากันแล้ว เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วครับ ท้องฟ้าก็สดใสดีนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ลองฟังเสียงลมครับ เสียงลมค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียวนะครับ ครับบริเวณด้านบนนะครับ ลมก็พัดค่อนข้างที่เย็นสบายเลยล่ะครับ ประตูทั้งสี่ด้านครับของ องค์พระปฐมนะครับ ก็เดินผ่านกันมาสามด้านแล้ว อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ด้านที่เป็นฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ ตรงข้ามกับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ จะมองเห็นองค์พระได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็ประตูทางเข้านะครับ ก็เดินเข้ามาด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีบันไดที่จะทำให้เราขึ้นมาได้นะครับ อย่างฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ก็แนะนำให้มาเป็นช่วงเช้าๆนะครับ หรือว่าเย็นๆนะครับ เราก็จะได้เดินได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาตอนกลางวันนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะครับสำหรับที่นี่ ครับผมเองนะครับมาที่นี่ก็ <chuckles> หลายครั้งแล้วล่ะครับ แล้วก็มาอีกเรื่อยๆแน่นอนครับ เพราะว่าชอบบรรยากาศที่นี่มากๆครับ ครับ ก็มายืนรับลมนะครับ สบายๆ ชิลๆนะครับ มาไหว้พระด้วยนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ ลูกสาวไม่ได้มาด้วย ปกติก็จะมาด้วยกันนะครับ มาทำภารกิจ <chuckles> ให้ลูกตาลนะครับ ฝึกเดินขึ้นบันไดนะครับ น้องก็เดินเก่งแล้วล่ะครับ เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดผ่านมาอีกนะครับ เดี๋ยวจะให้ลูกตาลนะครับ มาทำภารกิจเดินขึ้นบันไดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าน้องจะเดินขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ ปกติก็จะงอแง <chuckles> เดินขึ้นบันไดก็จะให้พ่ออุ้มขึ้นมาตลอดนะครับ ดูครับ สวยๆนะครับวิว เดินไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มย้อนแสงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงตรง บริเวณด้านข้างตรงนี้แล้วนะครับ ว่าจะถึงบริเวณ อ่า ด้านหน้าองค์พระนะครับ ที่เป็นองค์พระร่วงแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะลงกันก่อนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลงกันตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นกันด้านล่างนะครับ จริงๆทางขึ้นก็ไม่สูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่า อ่า คนสูงอายุนะครับ ก็สามารถขึ้นไปเดินเล่นด้านบนได้นะครับ นี่ครับ ร่มรื่นมากนะครับ บริเวณองค์พระ วันนี้ท้องฟ้าก็สวยด้วยนะครับ วันนี้ผมมาครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่าเริ่มหมดฝนแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็เลยแจ่มใสแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ ปกติผมก็จะมานั่งนะครับ บริเวณอย่างเงี้ยครับ ในซุ้มอย่างเงี้ยครับ มานั่งพักดื่มน้ำนั่งเล่นนะครับ
ต่างๆเข้าโรงครัว ติดต่อร่วมทำบุญได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ที่สำนักงานแจกประโยชน์และรักษาองค์พระปฐมเจดีย์
ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไป บริเวณ อ่า ด้านรอบนอกนะครับ
พระครูพิสารเจติยภานี
นี่ครับ จะออกประตูนี้แล้วกันนะครับ จริงๆทางออกนะครับ มี อยู่ทุกที่เลยนะครับ ก็เดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอครับ ทุกทางสามารถออกไปได้หมดครับ นี่ครับ ก็เป็นซุ้ม นะครับ สำหรับ อ่า ซื้อของครับ บูชาพระนะครับ จะมานั่งเล่นบ้างนะครับ บริเวณนี้ นะครับ นี่ครับ บริเวณองค์พระนะครับ รอบนอกนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกนั่งได้หลายๆมุมเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป อ่า บริเวณด้านหน้านะครับ ตรงองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะเดินลงไป ด้านล่างเลยนะครับผม ครับ เราเห็นซุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันเลยครับผม บรรยากาศนะครับ ก็จะร่มรื่นนะครับ น่าพักผ่อนนะครับ นั่งเล่นนะครับ ผ่อนคลายนะครับ นะครับ มุมนี้ก็ยิ่งจะเห็นองค์พระนะครับ ได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ องค์พระสีทองครับ ตัดกับ อ่า ท้องฟ้าสีคราม สวยงามมากเลยนะครับ ก็พาคุณผู้ชมนะครับเดินชมบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบร้อนอะไรนะครับ นี่ครับ มีพระนะครับให้ เรากราบนะครับไปเรื่อยๆนะครับ โดยรอบเลยนะครับสำหรับอ่า พระพุทธรูปนะครับ จะวางอยู่ด้านนอกนะครับโดยรอบแต่ด้านในไม่มีนะครับ ก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับที่วันนี้นะครับผมไม่ได้พาเข้าไป อ่าบริเวณด้านในนะครับเพราะวันนี้คนค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับเป็นพิเศษนะครับไม่ได้พาเข้าไป กราบนะครับพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปพาเข้าไปกราบนะครับทางอ่าพระศิลาขาว นะครับซึ่ง อ่าทั้งสองที่นะครับก็จะสวยนะครับแล้วก็ยังมีพวกจิตรกรรมนะครับฝาผนังนะครับที่อยู่ด้านในครับจริงๆก็อยากจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอ่า ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับก็อยากให้มาดูด้วยตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่าก็จะสวยมากกว่าที่จะให้ผมเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมมองลงไปด้านล่างนะครับคุณคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีซุ้มนะครับขายของนะครับ นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาปกตินะครับด้านล่างก็จะเป็นอ่าเป็นลานโล่งๆนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยซุ้มขายของนะครับแล้วก็มี รถนะครับจอดเต็มบริเวณพื้นที่ไปหมดเลยครับในตอนนี้ครับ
ที่ จึงจากเตรียมพร้อม เรียบร้อยแล้วรอให้ด้วยการกำหนดการวัน ที่งานพุทธาภิเษก เสร็จแล้วเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที โส ทำพิธีการบวงสรวง จากหน้าวิหารหลวงพ่อ
ครับแล้วก็เดินกลับมาถึงตรงบริเวณจุดเริ่มต้นนะครับที่เราได้อ่าเริ่มทำการอัดคลิปให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันครับเนี่ยครับบริเวณที่เรา อ่าเดินขึ้นมานะครับเนี่ยครับมองลงไปก็สูงอยู่นะครับแล้วมองไปบริเวณอ่าตึกสีเหลืองตรงนั้นนะครับ
ท่านผู้แสวงบุญ ท่านผู้มีบุญมี
ก็จะเป็นที่ขายพวกของฝากนะครับเสื้อผ้าของกินมากมายนะครับ
นะเวลานี้ ท่านขอพรหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์แล้ว
คุณผู้ชมก็ลองเข้าไป อ่าเลือกดูเลือกชมได้นะครับ
ปิดทองระฆังแล้ว ระฆังเพื่อรายการให้
ครับผมก็ลงมาทางด้านล่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวจากไปด้วยรูปขององค์พระปฐมเจดีย์สวยๆกันเลยสวัสดีครับผม